พลังคิด สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับรายการพลังคิด ทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับต้นคิด
อาจารย์ครับ ผมเห็นเพื่อนๆแทนค่าพายด้วย สามจุดหนึ่งสี่ ทำไมพายจึงมีค่าประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ ล่ะครับ
ครับพายเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้แทนอัตราส่วนระหว่างความยาวของเส้นรอบวงของวงกลมกับเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมนั้นวงกลมเล็กหรือวงกลมใหญ่ค่าพายก็ยังคงมีค่าประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ เสมอดังที่จะแสดงให้ดูเป็นตัวอย่างต่อไปนี้รูปวงกลมเล็กค่าพายมีค่าประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ รูปวงกลมใหญ่ค่าพายก็ยังคงมีค่าประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ เห็นไหมครับไม่ว่ารูปวงกลมจะเล็กหรือใหญ่ค่าพายก็ยังคงมีค่าประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ เสมอ
เข้าใจแล้วครับ แล้วเพื่อนๆทราบไหมครับว่าใครเป็นคนค้นพบค่าพายนี้เป็นคนแรก สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี